เราอยากกินซุปเปอร์อนิเมะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไว้ที่ร้านอยู่ ร้านอะไรคะชีเบล จำชื่อยังไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้
อยากทำแต่ไม่อยากกิน
นี่ ตามรอยบูมทาริสเดอร์ นี่คือสภาพซอย
แต่ร้านเปิดไม่ออก
ถึงแล้วนะคะ คุณเบล
แต่ว่านี่ป้าย original คือมีนะ
เออว่ะ ใช่ว่ะ <laughs> ปังว่ะอันนี้ เราเป็นกลุ่มแรกที่มาถึงที่นี่ นี่คือ
เป็นคนเป็นของเขา
สภาพหน้าร้าน ไป นี่คือสภาพในร้านนะคะ ก็คือบ้านของเขาเอง อ่ะ อันนี้จะเป็น footage ที่บูมทาริสไม่ได้ถ่าย ในที่สุดก็ได้กินแล้วค่ะ
นี่เลยครับอยู่นู้นอันนู้นนะครับเป็นสปาโคตรปูแล้วก็เจ้า bœuf bourguignon นั่นเองเป็นซี่โครงเนื้อตุ๋นนะครับวันนี้เรายัดไส้ด้วยทาท่าบุหรี่นะเราบุหรี่มาไดเอทได้7วันนะครับมายำตรงส่วนท้องส่วนหลังเนี่ยยัดไส้อยู่ในปอเปี๊ยะนั่นเองกรอบๆนะครับ
หอมอ่ะ มีกลิ่นหอมพุ่งเข้ามา
ถือว่าเป็น the iconic dish ของ French cuisine เลยนะครับเพราะร้านอาหารฝรั่งเศสไหนถ้าไม่มีฟัวกราเนี่ยไม่นับเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสเลยนะครับเราได้มาจากฟาร์มจองมานาดีนะฟาร์มที่ฝรั่งเศสมีการจัดประกวดทุกปีครับฟาร์มที่ติด top
นึกถึงฟัวกราเลย เราสนใจบีทรูท
อ่ะ
Beauty Vlogger
เฮ้ยของเรายังอยู่
ของเขายังอยู่แต่ของเยี่ยร้อนจริง
เฮ้ยของแกก็จะแบบ
อะไรนะ
เกือบจะตกแล้ว
ใช่
อ๋อ
มิมเมมิม
ถ้วยซุปร้อนมากๆนะข้างในถ้วยซุปก็เดือดอยู่เลยนะครับ ถ้วยซุปถ้วยนี้เราได้ inspiration มาจากเชฟท่านนั้นนะชื่อว่าเชฟพอลโบคุสนั่นเองครับเปียตันโบกของเราเชฟเลยนะครับเราเอาเขามาเป็น inspiration ผมก็มาด้วยฮอกไกโด scallop ครับเป็นซาชิมิเกรดนะยังดิบอยู่แล้วให้เอามีดเจาะลอกฝอยเลยครับให้เขาลวกไปแช่ซุปสัก5-10 วินะเขาจะสุกขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงครับเขาตั้งมาเลยไม่ต้องห่วงนะครับแค่ ไม่ต้องกินหมดถ้วยก็ไม่เยอะนะครับทานให้อร่อยครับร้อนนะครับ
โอเคค่ะ
เราชอบฟัวกราอยู่นะเป็นอันแรกเป็นอันดับแรกอยู่
ใช่แต่ถ้าตอนนี้ทิ้งนานกว่านี้จะ
จะอิ่ม
อีกสองจานก็จะ
เป็นสองจานที่ใหญ่สุดด้วย
ปากเจ้าตัวนี้นี่เองนะครับอันนี้เป็นมอเรลแห้งนะครับเขาจะหอมละมุนละมุนนะครับ แล้วก็ texture อร่อยมากๆเลยนะครับเราเสิร์ฟคู่กับตัวกุ้งลายเสือไทยเรานะครับพริกดิบนะครับ half cook กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ จะมี texture ที่เด้งสู้ฟันนะ ทานให้อร่อยครับ
ข้างบนคืออะไรคะ
ข้างบนเป็น Parmigiano Reggiano ครับเลย
นี่คือเห็ด
จะเป็นที่
และนี่คือเส้น
ได้6วันนะครับแล้วก็
ก็คือตัวเส้นนี้ และเห็ดนี้ทำไมหน้าเราอ้วนขนาดเนี้ย ก็คือผอมตลอด
ไม่ เรานำไปแล้วอ่ะ เราเอาเห็ดขึ้นมา
ถึงด้านหน้าเลยครับ
สู้ฟันของจริง สู้ฟันมาก
เราอยาก super animate วิ่งดัง
Main course นะครับเจ้า bœuf en croûte นั่นเองหรือว่า beef Wellington นะครับ เราใช้เป็น puff pastry ครับผักขม duxelles แล้วก็วากิว tenderloin ขนาบข้าวจะเป็น pomme purée นะ เป็นมันบดสูตรมิชลิน2ดาวนะครับเนียนแค่ไหนเดี๋ยวลองชิมดูนะครับซอสนี้จะเป็น compote demi-glace นะครับผมทานให้อร่อยครับ
ก็คือแบบปิ้งย่างบาง
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน นี่ไง เริ่มบรรยายกันเอง
นี่กำลังเดาว่ามีอะไรบ้าง
วิเคราะห์กันเองนะตอนนี้
นี่มีเปลือกกุ้งเมื่อกี้ที่เราเห็นเขาขูด สะระแหน่
สะระแหน่
สะระแหน่คือไหนอะไหนสะระแหน่อะ
เรียกว่าแต่เนี่ย